สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรโต๊ด2ตัวบนสูตรบีชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปนำมาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สองตะบนสูตรบีงวดที่แล้วเข้าอยู่นะครับสี่สูตรเลย 2 6 6 2 6 2 2 6ก็6 2เนาะ6สูตร B นี่คือสูตรตามนี้เลยเผื่อใครจะได้สูตร นี่คือผลแห่งการคำนวณ สูตรเดินระยะยาวมาแล้วทั้งสิ้นนะหนึ่งงวด สูตรที่หนึ่งได้7 8 9 0 1 2 3 4 7 8 9 0 1 2 3 4สูตร B 2ได้1 6 3 5 6 7 8 9 1 2 3 5 6 7 8 9สูตร B 3ได้5 6 7 9 1 2 3 4 5 6 7 9 1 2 3 4สูตร B4 ได้1 2 3 4 5 6 8 9หรือ7 9เดี๋ยวจะเอา7ไปด้วยหนึ่งตัวนะครับยังไม่อันนี้ปรับยังไม่แน่ใจนะครับเนื่องจาก สูตรนี้ อธิบายให้ฟังก่อนที่ติ๊กไว้นี่เอาไว้ไปเตือนความจำ ของผมเองนะครับ มันไม่เดินมาเลยระยะยาว คือมันเพิ่งมาเข้างวดนี้ ปรับเป็นงวดแรกแถวนี้ ยังไม่เคยเดินแถวนี้เดินแถวเดียวดิตัวเดียว6 6 5 5 6เราจะปรับ6ก็ได้5ก็ได้ ยังไม่แน่ใจว่าจะปรับเป็น6หรือ5จึง6ก็ได้นะ5ก็ได้เอง ลองดูงวดต่อไปดู จะปรับเป็น6เป็น5แล้วดูอีกทีหนึ่ง จึง8อย่างนี้7ถ้าไม่8ก็7นิด8ถ้าไม่8ก็7นั่นเองอย่างนั้นเราเอา7ไปอีกตัวหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 3 4 6 7 8 9 7อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ตัวที่4จับชน7มี1 2 3 4 1 2 3 4 8มี1 2 3 9มี1 2 3 4 0มี1 1มี1 2 3 4 2มี1 2 3 4 1 2 3 4 3มี1 2 3 4 4มี1ในชน ตัวเลขที่ได้ก็คือ ชนกันที่7 9 1 2 3 7 9 1 2 3นั่นเอง เด่น4 0ได้ตามนี้ เรามาจับ เป็นชุดโต้นได้ดังนี้ จำไปที่จำก็คือ7 9 7 1 7 2 7 3 9 1 9 2 9 3อย่างนี้1 2 1 3 2 3ได้7 9 7 1 7 2 7 3 9 1 9 2 9 3 1 2 1 3 2 3ถ้าเบิ้ลก็7 9 9 1 1 2 2 3 3เบิ้ลตามสูตรนี้นะ7 9 9 1 2 3นั่นเอง ถ้าเราดูแต้ม10หน่วยมีอะไรบ้าง แต้ม10หน่วยเด่น จาก EP แรกเนาะ2 4 6 8 9แต้มเขาเด่น10หน่วยจาก EP แรกเด่น10หน่วยบูน0 3 6 7 9 0 3 6 7 9ที่2ได้2 3 5 6 7 2 3 5 6 7นั่นเอง มาวัดกันที่ สูตรแต้มนะครับ สูตรแต้ม2 4 6 8 9 6 4 8 2 8 9 2 4 4 6เด่น10หน่วยบน แต้ม0 0 3 6 7 9 0 3 6 7 9 2 3 5 6 7 2 3 5 6 7 เด่นก็คือ ในวงกลม2บวก นี่คือตัวเด่นนะ ในวงกลม2บวก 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 ตัวในวงกลมบวก1ในวงกลมบวก1รองบวก1รองบวก1รอง และ2บวกนอกวงกลมเป็นตัวรอง อันนี้ ตัวเด่นคือตัวที่ขีดเส้นใต้นี่79 71 72 93 13 77 1 2 3 4 5 6 ชุดสำหรับสูตรนี้นะครับ จากช่อง สูตรหวยไทย ฟรี 1 พฤศจิกายน 67 2567 งวดที่แล้วเขาก็เข้ามาอยู่นะครับไม่ใช่ตัวนี้นี่ งวดที่แล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน โต๊ด2ตัวบน บินไปไหนแล้วเนี่ย โต๊ด2ตัวบนบี ไม่เจอแล้ว ที่แรกเขาก็เข้ามาอยู่นะ62ไม่เจอไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ โต๊ด2กระบวนสูตร B ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับชุดเด่นในวงกลมขีดเส้นใต้ ชอบชุดไหนเลือกชุดนั้นไม่ชอบชุดเด่นก็เลือกชุดรองก็ได้ตามใจชอบไม่ชอบชุดนี้ก็เลือกชุดอื่นก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ